สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันอีกหนึ่งแปลงรกๆนะฮะ แปลงน่าจะ ห้าไร่ได้มั้งเนี่ยห้าไร่หกไร่นะฮะ ตรงนี้ มีแต่หญ้านะฮะหญ้าเหมือนกันเลยรกๆเลย
ลงไม่ได้แล้วเนี่ย
เรามาแต่เช้านะดู เราย่ำไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งรอย เดี๋ยวลองไปลองไปเหยียบดิได้ไหม เนี่ยนุ่มไหม
ไปดิห้องเท้านั้นเจ็บตีน
นี่นะ
เนี่ยแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วเนี่ย ริมนี่สองร้อยแค่นั้นเนี่ย ที่แม่นั้นอ่ะ
นี่นะครับ
ล้มทั้งไม่ได้เลย นุ่มหมดเลยนั่นดินนะเนี่ย ตรงนั้นนี่ยิ่งมาทางนี้นะ
สรุปแล้วไม่ได้นะฮะรถเรา รถเราลงไม่ได้มันนุ่มนะฮะ โอ้หญ้ามันเยอะเกินนะครับแดดมันส่องไปถึงดินนะฮะอย่างเงี้ยไม่ถึง ไม่ได้เลย
มันเป็นที่ซับหมดเลยนะลองเหยียบดูดิ
มีแต่ไมยราบนะครับแปลงนี้โอ้อย่างเงี้ยไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าไถก็ไถไม่ได้นะครับต้องดัน จริงๆเราวันนี้เราตั้งใจมาดันนะครับดันออกให้หมดแล้วก็ไถพื้นนะฮะ แต่ว่าที่มันลงไม่ได้นะครับ มันเป็นดิน ซับนะฮะ พอเรามาดูฝั่งนี้ เป็นน้ำหมดเลย น้ำยังไหลอยู่เลยเสียงน้ำน่ะ ไดีนเสียงน้ำไหมฮะ จอกจอกจอก <laughs> ไม่ได้นะครับแบบนี้ จบกันเลยนะฮะ นี่นะครับหญ้ารกอย่างนี้เลย นี่น้ำ น้ำมีอยู่ในทางน้ำนะครับข้างบนก็เป็นประมาณนี้นะครับหญ้าแบบโห จับคุณลุนช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่า ที่มันลงได้เราก็ ไม่กลัวนะฮะ เพราะเราจะดันวันนี้จะดันรวบหญ้าไปหมดเลย แล้วก็จะไถตามอีกรอบนึง ตั้งใจมาแล้วนะครับแต่ มาดูหน้างานแล้วมัน ไม่ได้นะฮะ มันเป็นน้ำซับเป็นดินซับนะครับ ลดลงไปรอยเดียว ยวบเลยนะฮะ ถ้าซ้ำอีกรอยนึง จมแน่นอน
น้ำออกเห็นไหมน่ะ
โอเค นะครับสำหรับ เอ่อแปลงนี้เราต้องขอบายนะฮะไม่ไหวจริงๆมันลงไม่ได้นะฮะ สำหรับวิดีโอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ